สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ อาทิตย์นี้มาพบกันบทที่ 8 นะคะ น้ำนองเต็มตลิ่งค้นความจริงให้กระจ่างนะคะ เป็นการค้นหาข้อมูลนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาค้นหาประวัติวันลอยกระทงกันนะคะ นักเรียน เราจะค้นหาในโปรแกรมอะไรคะ Google นั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเข้า Google ก่อนค่ะ เมื่อนักเรียนเข้า Google แล้วนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์คำว่าประวัติของประเพณีลอยกระทงนะคะ ใน Google ค่ะ เสร็จแล้วกดค้นหานะคะ เมื่อนักเรียนค้นหาแล้วนะคะ นักเรียนจะเจอประวัติวันลอยกระทง หรือว่ากระทงใหญ่ไฟกระพริบนะคะ แต่มันไม่ตรงตัวที่เราต้องการนะคะ เราจะทำการค้นหาโดยระบุเว็บไซต์นะคะ หน่วยงานแรกนะคะจะเป็นการศึกษาค่ะ ก็จะเป็น .ac.th นะคะ หน่วยงานราชการก็จะเป็น go.th นะคะ แล้วนักเรียนนะคะก็จะได้ผลการค้นหาโดยระบุเว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นการค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์นะคะ การค้นหาโดยระบุไฟล์ type ชนิดของไฟล์นะคะนักเรียน การค้นหาโดยการระบุชนิดของไฟล์นะคะ อันดับแรกนะคะ ประวัติของวันลอยกระทงนะคะ จะเป็นไฟล์ PDF นะคะ ก็จะเป็นไฟล์งานของ เอกสาร PDF ค่ะ ประวัติวันลอยกระทงของ DOC นะคะ ก็คือจะเป็นไฟล์เอกสารค่ะ ประวัติวันลอยกระทงนะคะของ PPT ก็คือเป็นโปรแกรมนำเสนอหรือว่า PowerPoint นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การค้นหาแบบระบุวันที่นะคะ ให้นักเรียนทำตามเลยค่ะหมายเลข1นะคะ นักเรียนคลิกไปเลยค่ะ แล้วก็มาหมายเลข2แล้วก็หมายเลข3นะคะ หมายเลข4คือการใส่วันที่วันเดือนปีค่ะ เรามาดูขั้นตอนการเขียนบรรณานุกรมกันนะคะอันดับแรกก็คือชื่อผู้เขียนหรือหน่วยงานของผู้เขียน ปีที่เผยแพร่ ชื่อเอกสารนะคะ จะเป็นตัวหนาหรือว่า ขีดเส้นใต้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีวันที่นักเรียนสืบค้นนะคะ อันล่างนะคะก็จะเป็น URL ก็คือเอกสารนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้นะคะ จากการเรียนรู้การค้นหา Google ตัวนี้นะคะ ก็คือการค้นหาข้อมูลแบบเจาะจง ทำให้ข้อมูลที่ตรงความต้องการมากขึ้น เช่น ค้นหาโดยระบุเว็บไซต์ ค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์ ค้นหาโดยระบุช่วงเวลานะคะ การค้นหาโดยระบุชนิดของข้อมูลก็คือรูปภาพวิดีโอข่าวสารแผนที่นะคะ การค้นหาข้อมูลเพื่อทำรายงาน ควรค้นหาจากหลายแหล่งและค้นหาให้รอบด้าน สรุปข้อมูลด้วยภาษาของตนเองนะคะ และอ้างอิงแหล่งที่มา บรรณานุกรมเป็นการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลเพื่อให้เกียรติเจ้าของผลงานนะคะ นักเรียน ทั้งหมดนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางสวทนะคะ ที่ให้ข้อมูลค่ะ